สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องตลกตลกนะคะ เกี่ยวกับฝรั่ง ให้ฟังก่อนนอนนะคะ ฝรั่งเวลาเขามาอยู่เมืองไทยนะคะ เขาจะต้องปรับตัวนะคะ เพราะว่าแฟนเขามาตอนแรกๆอ่ะมาถึงช่วงมีนาเมษาโอ้โห เหงื่อแต่ละวันอ่ะเหมือนกับเสื้อเนี่ยเปียกบิดน้ำออกได้เลยอ่ะ เพราะว่าเขาอยู่เมืองหนาวมา แล้วก็พอมาเจออากาศร้อนยิ่งเป็นช่วงโอ้โหหน้าร้อนเนี่ย คือเขาอยู่บ้านอะ โซฟาเปียกไปหมดเลย แล้วก็เหงื่อเขาเนี่ยออก เสื้อเปียกกางเกงเปียกหมดเลยนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีพวกยุง เพราะว่ามันยุงอะไรมันก็จะเกิดในเมืองร้อนอยู่แล้ว แต่เมืองเขาก็จะไม่ค่อยมียุง ไม่มีเลยแหละ พูดง่ายๆ เวลาเขาเล่าให้ฟังว่าในชีวิตเขานะ มียุงกัดมากี่ตัวอย่างเนี้ย ยุงกัดมากี่ครั้งเขายังนับครั้งได้เลยอะ แต่มาอยู่บ้านเราอะ โดนยุงกัดทุกวันและก็วันละหลายครั้งในห้องนอน ก็จะต้องเปิดแอร์ เวลาเขานอนอุณหภูมิประมาณ 25 องศา โหยเขายิ่งนอนสบายเลยนอนไม่ต้องใส่เสื้อเลยคือนอนตากอากาศเย็นสบายเลย แต่สำหรับเราขี้หนาวอะเราจะนอนคลุมโปงเลย ทีนี้เวลามียุงมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็นอนไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่ายุงมันมาแล้วมันไม่ได้กัดเรานี่ เพราะเราคลุมโปงหมดละ ยุงก็กัดเขา ทีเนี้ย มันก็มีปัญหาว่า เวลายุงมันกัด เวลามียุงอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มาบินอยู่ที่หัว มันบินอยู่อย่างนั้นอ่ะ คือมันก็จะรำคาญแล้วก็ทำให้เขานอนไม่หลับ แล้วก็พอนอนไม่หลับก็จะไปซื้อพวกสเปรย์ฉีดยุงมา พอเห็นยุง ก็จะไล่ฉีดเลย ฉีด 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 ฉีดไปทั่วเลยจนฟุ้งไปหมดเลยสเปรย์ในห้องนอน ทีนี้เราก็บ่น อุ้ยทนไม่ไหวแล้วสเปรย์ เพราะว่ามันเยอะมากอะ เวลาเขาฉีดทีนึงคือให้มันตายตอนนั้นเลย ให้ตายอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยอย่างเนี้ย ก็ฉีดไปอย่างเยอะเลย เราก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย คือจะแก้ปัญหากันยังไงดี เพราะว่า ถ้าฉีดอยู่อย่างเงี้ยเราตายก่อนยุงแน่นอน เราก็บอกพี่เขาอย่างเงี้ย ก็เลยโอเค งั้นก็ เดี๋ยวก็คิดวิธีใหม่ไม่ฉีดสเปรย์แล้ว คิดไปคิดมาก็ได้ ไอเดียมาว่า งั้นเราก็ซื้อมุ้งมาก็แล้วกัน ซื้อมุ้งมา เพราะถ้านอนในมุ้งแล้วยุงมันก็เข้าไม่ได้แล้วอะนะ เราก็คิดว่าอย่างเงี้ย ก็โอเค เช้ามาก็สั่งมุ้งมาทางอินเทอร์เน็ต หลังละ 2,000 ก็มุ้งก็สวยอ่ะ เขาก็ทำดีอ่ะนะ ส่งแพ็คมาเป็นกล่องเลย เสร็จแล้วก็ พอได้มุ้งมาแล้วก็ช่วยกันต่อ2คน ตอนแรกมันก็มีเป็นโครงมุ้งก่อน แล้วก็มีตะข่ายมุ้งนะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ เนี่ย เหมือนโครงมุ้งอย่างเงี้ย โครงมุ้งอย่างเงี้ย มันก็มีข้อต่อใช่ไหม พอถอดออกเขาก็เอาไปแพ็คได้เป็นกล่อง มันจะได้กล่องเล็กๆ เขาจะไม่ทำกล่องให้มันใหญ่เท่าโครงนี้ใช่ไหม แล้วก็มีตาข่ายนี่ ตาข่ายเนี่ยมีโครงอยู่งี้ใช่ไหมคะ ดูสวยทีเดียวแหละ มีระบาย อ้าว พอต่อเสร็จ เอ๊ะ ทำไมมันเอาที่นอนใส่เข้ามาไม่ได้ มันจะยกที่นอนเข้ามายังไงก็ใส่ไม่ได้อีก รื้อใหม่ รื้อใหม่ก็ต่อใหม่ ช่วงนั้นก็ช่วง เมษาพฤษภาแล้วนะ ต่อกันใหม่อีก ทีนี้ก็เริ่มร้อน แล้วก็เริ่มแบบอารมณ์เสีย ก็โอเค ถ้างั้นนะ ถ้าอยู่ไม่ทำ เดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ ก็โอเค เดี๋ยวฉันทำเอง ฉันทำเอง ก็ว่าอย่างเงี้ยนะ ก็เลย อยู่ไปพักก่อนเงี้ย ร้อนมากเลย เพราะว่าเหงื่อซกๆเลยต่อกัน เพราะว่า หน้าร้อนอ่ะเนาะ เขาก็ยิ่งอากาศร้อนก็ยิ่งทำให้ร้อนเข้าไปใหญ่เลย ก็โอเค เขาก็ไปพัก เราก็นั่งต่อ ก็โอเค มาช่วยยกที่นอนหน่อย เดี๋ยวจะต่อให้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะขึ้นโครงสร้างแล้ว เพราะว่าครั้งแรกก็ทำแล้วก็จำได้ เสร็จก็ขึ้นโครงสร้างมุ้งเสร็จก็ใส่ตะข่ายเนี่ย ใส่ตะข่าย อันนี้อะนะ เสร็จก็ต่อเสร็จเรียบร้อย เอาที่นอนเข้ามาเรียบร้อยหมดนะคะ พอเข้าไปในมุ้ง มานอนมุ้งคืนแรก โอ้โห เวลาเข้าทำไมมันเข้ายากมากเลย เข้ามุ้งนี้ เอ๊ะ ทำไมร้านเขาสั่งเขาทำมุ้งกันอย่างนี้วะเนี่ย ก็เลยเนี่ย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู เนี่ย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ปกติมันจะมี ซิปอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ มันปกติมันจะมีซิปอยู่ด้านล่าง ปรากฏว่าพอเราต่อเสร็จ ซิปมันอยู่ด้านบน ซิปมันอยู่ด้านบน ก็ไม่เอะใจ เข้าออกรูดซิปมาจากข้างบนอย่างนี้นะคะ พอรูดซิปมาปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วก็ ปีนข้ามมุ้ง แล้วก็ปีนก็โอเค ก็ตัวเล็กก็ไม่เป็นไร ฝรั่งก็พอเข้าออกมุ้ง พอเข้าออกมุ้ง ฝรั่งก็ รูดซิปลงมา รูดซิปลงมาแค่นี้ ฝรั่งก็ปีนขึ้นอย่างนี้อีกก็ออกไป ปีนเข้าปีนออก คืนแรกก็โอเคก็ผ่านไป ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เอ๊ะ ก็น่าจะออกแบบมาอย่างนี้นะ คิดในใจ คืนที่สองอีก คืนที่สองก็ ปีนเข้าปีนออกอย่างนี้อีก แต่เผอิญเราก็ตื่นมาฉี่ ตื่นมาฉี่ก็ดึกแล้วแหละ พอปีนเข้าปีนออกสองรอบแล้วมันก็เริ่มคิดแล้ว เอ๊ะ จะหาวิธีอะไรดี เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคืนนอนไม่หลับอ่ะ ก็คิดว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ ถ้าอย่างเงี้ย ทั้งคืนก็นอนคิดว่าเอ๊ะจะทำวิธีไหนดี ทำไมมุ้งนี้มันมาดีไซน์มาแปลกจังเลยอย่างเงี้ย ก็นอนคิด พอเช้ามาก็คุยกับแฟนก็บอกว่า เนี่ย มันทนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าตื่นมาก็ต้องปีนเข้าปีนออก เวลากลับเข้ามาในมุ้งแทนที่จะได้นอนหลับดีๆ ก็เป็นว่าตื่นเลย ต้องมาปีนเข้าปีนออก อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยว มันน่าจะมีอะไรผิดแล้วแหละ ก็บอกเขาอย่างเงี้ยนะ เขาก็เลยบอกมาว่า เออ ฉันว่ามันก็ต้องมีอะไรผิดเหมือนกันแหละ ไม่งั้นทำไมมันต้องปีนกันขนาดนี้อ่ะ มานอนพิจารณาดูกันสองคน อ๋อ ก็ทำไมไม่เอาไอ้ที่ระบายอ่ะ ทำไมไม่เอาที่ระบายอ่ะ มันขึ้นข้างบน ตอนแรกอ่ะ ไอ้ที่ระบายอ่ะมันอยู่ข้างล่าง แล้วเอาซิปเอามาไว้ข้างล่าง ก็แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าคนไทยโง่อย่างเดียวนะคะ ฝรั่งก็โง่ด้วย